พูดได้เลยดิ เอาทีนี้ไม่พูดอ่ะ วันนี้เรามา นมัสการวัดถ้ำเสือ น้องปอยพามาไหว้พระ เพื่อคลายเครียดจากโควิด น้องปอยรอด้วยดิหันหน้ามานี่ก่อน
สูงมาก
ต้องรอก่อนดิ เดินเร็วแท้ล่ะ ขึ้นบันไดสูงริ้วเลย
ขึ้นบันไดสูงมาก
น้องปอยอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่เรียกอะไร
พ่อเสือ
วัดถ้ำเสือ
มันเหนื่อย สูงมาก
โอ้ยสูง สูงน่าดูเลย ไม่ต้องหอบเลย
หอบ
เออไม่หอบเลย เหนื่อยไหมน้องปอย
เหนื่อย
ไปเดินไป
แล้วเวลาลงจะเป็นยังไงเนี่ย
เราลงกิ้งลงเลย เฮ้ย โอ้ปวดขา โอ้ย เหนื่อยมากเลย
จะหมดแล้ว
โอ้ย
แต่มันก็ต้องมี
ปอยเดินเก่งเลย โอ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ล่ะ
ไม่ค่ะ
โอ้โห
อีกนิดเดียว
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
อีกนิดเดียว
โอ้โห
ไม่ว่า
น้องปอยพักก่อน น้ำเหือบให้แทกเลย
แล้วพอเราลงจะเป็นยังไงวะเนี่ย ตอนนี้หอบตายก่อน
ไปไปแล้วครับ
ไปต่อ
ไปแล้ว
ทุกคนกิน เดินขึ้นอีก
เดินขึ้นอีกหน่อยนะครับ น้องปอย หน้ามาดิ เดินขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นอีกหน่อยนึงก็จะถึงแล้ว
จ้า ถึงแล้วซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนเร็ว
ดอกไม้ทุกเสียง
วันนี้น้องปอยพามาไหว้พระวัดถ้ำเสือ ใครเครียดจากโควิดนะ
ถ้าใครอยากไปมาได้นะแต่ต้องใส่แมส
ไปจิบไปเร็ว หลวงพ่อสวยงาม ไปลงไปไหว้พระปิดทอง ขอให้โควิดจากประเทศไทยให้หายไปหมด
โอ้ไฟลุก
ไปเลย ไปเลย ไปบอกให้โควิดให้หายจากประเทศไทยไปหมดเลยนะ ไว้เสร็จแล้วก็มาปัก นี่
แม่ปักให้หน่อย
ให้พ่อปัก ปักทางทู
แล้ว
ไปปิดทองไป องนู้นไปองนู้นมา
ไหน
เดินอ้อมไปโน้นเดินอ้อมไปโน้น อ้อมไปทางนี้นี่ไปนี่เอานี่ เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนคน ทางนี้ทางนี้ ไปปิดทองไปดิไป เอาหยิบทีละแผ่นหยิบทีละแผ่น เออค่อยๆดิเอาไป ไปปิดทอง ค่อยๆปิด
อีกแล้ว
เอาไม่ได้มาใหม่มาใหม่
มาใหม่
ค่อยๆเดี๋ยว
ไม่จ่าย
ทิ้งขยะที อันนี้ หลุดแล้วเหรอ
ไม่
มาแกะมาเร็วมานี่ องค์นี้องค์นี้
อันนี้
ไปเอาเปลือกเอาเปลือกเก็บไว้ก่อน เปลือกเทเป่าเข้าไปเดี๋ยวไปทิ้ง เปลือกที่ไม่มีนะไม่มีไม่ใช่เหรอ นี่มา
ไม่มี
ใส่เป่าไว้ก่อนเดี๋ยวไปทิ้งขยะ
อันนี้ไม่มี
มานี่เร็วทางนี้ต่อ ปิดดิปิดปิดปิด
อันนี้ยังไม่ได้
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย ค่อยๆปิดค่อยๆปิด ใส่กระดาษไปก่อนเดี๋ยวไปทิ้งข้างนอก ค่อยๆปิดอันแหละ
ลูกตกไปไหนยก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จบแล้วก็ไม่เป็นไรปิดใหม่ น้องปอยปิดเอาสุดท้าย
ไม่เป็นไรลงไม่เป็นไร
เอาเก็บกระดาษเก็บกระดาษทิ้งนี่เอากระดาษในเป๋าพ่อทิ้งด้วย
กระเป๋า
หมดแล้วใช่ไหมแล้วนี่อ่ะ นี่ ไปกราบพระก่อนนะ ไปขึ้นพา
ไปดูอะไรตรงนู้น
อาจ้า ไอ้น้องเอา ทอง เหลือ เดี๋ยวเขาละครังก่อนไหม มีไหมเปล่า
ไปดูอะไรตรงนี้กัน
ไปไหว้พระใน
ไหว้พระนาย
พระอุโบสถ
ขอให้ถ่ายเหรอ
ไม่เป็นไร ถ่ายได้สิวัดอ่ะ
เราค่อยมาดูดีกว่า
ไปสิเข้าไปไหว้พระก่อนดิไป เข้าไปดิเดินเดิน ไป ไปไหว้พระก่อนเร็ว เอาตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้แหละตรงกลางเนี้ย นี่แหละ ไป พระอุโบสถเขาสวยงาม จิตรกรรมฝาผนังสวยงามงดงาม ขอให้ทุกคนมาไหว้พระเพื่อสักการะ ขอให้แคล้วคลาดจากโควิดทั้งปวง ขอให้โควิดหมดจากโลกนี้ไปนะครับ จะได้อยู่เย็นเป็นสุข น้องปอยอธิษฐานแล้วก็ไป น้องปอยลูก อธิษฐานให้โควิดหายไป ไปเร็วสิลูกไปได้เคาะก็ได้
ลูกเหมือนแม่ลูก
ไป
ลูก
ครับ อุโบสถก็มีหลวงพ่อพระพรมน้ำมนต์อยู่ ตรงฝาผนังสวยงาม งดงาม ไปน้องปอยพาไปไหนต่อ ปอยเดินเร็วดิกล้องตามไม่ทัน
ไปดูอะไรตรงนู้น
เดี๋ยว หอระฆังสวยงาม
ห้ามโยนเหรียญ
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของน้ำอยู่ลึกๆเลยมองไม่ทันเห็นเลย
ห้ามโยนเหรียญ
สวยงาม โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด ห้ามโยนเหรียญนะครับอ๋อนี่
โอ้
โอ้ย
น้ำ
ไป
ไปไหนดูชม
เฮ้ยน้ำอะไรแฉะเลย
น้ำจากบ่อนี้เขาตัก ไอ้ออกขึ้นมา
ปอยไปไหนล่ะ
โหสวยว่ะ
บรรยากาศดีมากเลยวัดถ้ำเสือนะครับ
ยาย มีทุ่งนาตรงนู้นด้วย
ตรงนู้นมีที่กินเหรอ
อยู่อำเภอท่าม่วง ก็ตำบลอะไรไม่รู้ทีนี้ จังหวัดกาญจนบุรี
ตรงนู้นมีนาเต็มเลย
บรรยากาศสวยงามครับมีภูเขา
ตรงนั้น
มีนาข้าวงดงาม สวยงาม โอ้โห มีสถานที่นั่งชมวิวนั่งกินกาแฟแต่ไม่รู้ร้านอยู่ไกลเหลือเกิน
นู่นตรงนู้นอีก อ๋อข้างนู่น
ไกลจัง ไปจังไหนว่าขึ้นไปทางบน โอ้โห ร้านจิบกาแฟอยู่ไกลๆ สวยงามมากครับวิว
สูงมากเลย
มาสักการะกันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
สูง
หลังจากที่เครียดกับโควิดขอ วันนี้ก็มา
สูงมาก
ไหว้หลวงพ่อให้โควิดหายไปจากโลกนี้
สูงมากเลย ใช่แต่สูงมาก
ช่วยกันภาวนานะครับ
มันสูงจริงๆ เมื่อกี้เดินหอบแห้งมาเลย
ที่เขามาแก้บนให้ ตากระจาย บรรยากาศสวยงาม รอบทิศโอ้โหสวยงามมากเลย มาเที่ยวกันนะครับทุกคนทุกคน สาธุ นะ
เดี๋ยวเราลง
ไปยืนกับแม่ไป แม่หันหน้ามาด้วย ไป อันนี้ปอยกับแม่พามานมัสการหลวงพ่อวัดถ้ำเสือ เพื่อให้เป็นสิริมงคลจากโควิด
วันนี้หอบแม่ลง
สวยงาม ไป ต้นอะไรมันลูกเต็มเลย แต่ที่จริงเรามาจอดข้างบนนี้ก็ใกล้ด้วยนะ
เออ ขึ้นทางนี้ไปหลังที่จะหนูด้วย
บรรยากาศดีมากเลย โอ้น้ำท่วม วิวดีลมดีอากาศดีมากเลยครับ น้องปอยเดินไปที่ไหนต่อไว้ไหนต่อ ไปตรงไหนไปน้องปอยพาไป
ปอยมายืนตรงนี้ดิ เนี่ยถ่ายตรงนี้
น้องปอยเดินมาเดินแล้วหันหน้ามาให้พ่อด้วย ไม่ต้องเดินถอยหลังเดินหันหน้าไปแหละ สวยสดงดงามครับวัดถ้ำเสือ เขาเรียกอะไรล่ะที่เป็นนั่น
เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวลงไปซื้ออะไรเดี๋ยวลงไปดูอะไรได้ไหม
มีต้นโพ
นู่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะเจดีย์เขาเรียกเป็นยังไงเขาเรียกคือเรียกไง เขาเรียกคือเรียกไง
โอ้ตรงนี้สวย
สูง โอ้สวยงามมากเลย หลวงพ่อสง่าสวยงามงดงาม มาไหว้กันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ทางขึ้นเจดีย์นี่ก็ไม่ไหวแล้วแม่
วัดถ้ำเสืออยู่ที่ตำบล ม่วงชุมอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาทุกคนมานมัสการไหว้กันนะครับ จริงๆน้องปอยน้องปอยปิดคลิปก่อนเร็ว ปิดคลิปก่อนเร็ว
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับแค่นี้